สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel หลวงกิจ Channel มาอีกแล้วครับจะเรียกว่ากิตติก็ได้ครับ หรือว่าเรียกว่าหลวงกิจ Channel ครับ วันนี้เอาบ้านมาฝากครับ บ้านทรงโมเดิร์นหลังใหญ่ครับ มาดูบ้านหลังนี้ครับ วันก่อนเราแอบส่องตอนที่ว่ามันมีแต่โครงสร้างใช่ไหม ขวายังไม่ได้ใส่ครับ ตอนนี้ใส่ขวาแล้วนะ ใส่ขวากรุทั้งนอกทั้งในแต่ฝ้าเพดานยังไม่ได้ตีครับ เดี๋ยวเรามาแอบส่องครั้งที่สองครับ ของน้องน้ำผึ้งครับ ใครอยากได้นะ อ่า อ่าคอมเมนต์มาก็ได้นะฮะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าดูใต้คลิปเบอร์โทรศัพท์ หลังใหญ่ทรงโมเดิร์นของน้องน้ำผึ้ง สูงครับประมาณเจ็ดสิบเซน นะฮะเจ็ดสิบแปดสิบครับ ต่อเสาสูงได้ เรามาดูบ้านดีกว่าครับ แอบส่องของโครงการน้องน้ำผึ้งอีกแล้ว <laughs> คือเราให้เห็นการทำเป็นขั้นตอนของเขานะฮะคานคู่นะฮะ คานคู่คานคู่นะฮะคานใหญ่เสใหญ่ก็ประมาณผมดูแล้วประมาณสัก อ่า สอง สองนิ้วอะเกือบสองนิ้วสองนิ้วเจ็ด นะสองนิ้วเจ็ดสองนิ้วแปดประมาณนั้นนะครับ พูดถึงเสนะพูดถึงเสส่วนเสาเนี่ยเสาเสาหน้าหก นะเสาหน้าหกนะแบ่งแบ่งงี้ครับท่านผู้ชม ก็ผมดูแล้วก็ช่วงละสามเมตร ห้องขวางขวาสามเมตร ช่วงนี้สามเมตร ช่วงนี้สามเมตร ห้องขวางซ้ายสามเมตรสามเมตรคือกว้างนะครับท่านผู้ชม สรุปว่ากว้างเท่าไหร่ฮะสามหกกว้างสิบสอง สิบสองนะ ทีนี้ลึกอ่าผมจะคำนวณให้ครับ ห้องนี้ก็สามคูณหกแสดงว่าลึกหกเฉพาะตรงนี้นะลึกหกห้องขวาห้องซ้ายลึกหกไอ้ตรงนี้ตัดออกไปก่อนนะ สิบสองคูณหก กี่ตารางเมตรอ่ะ อ่าแล้วตรงนี้อีกสามคูณหก อ้าวกี่ตารางเมตรอ่ะ โอเคนะตรงนี้สามคูณหกก็สามหก อ่า ตรงนี้ก็ สาม คูณหกหกสามสิบแปดตรงนี้สิบแปดตารางเมตรแล้วนะเนี่ยเฉพาะระเบียงเนี่ยระเบียงใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย นะฮะนี่ไม้ที่เขาปูไม้แผ่นใหญ่นะดูดิ เนี่ยดูดูไม้เนี่ยเนี่ย เนี่ยไม้แผ่นใหญ่เนี่ยเนี่ยปูลงไปอันนี้ก็ใหญ่อ่ะอันนี้ใหญ่กว่านะครับ โอเคนะฮะ นี่คือลักษณะการทำตรงนี้ก็ สามคูณหกก็สิบแปดฝั่งนู้นก็สิบแปด สิบแปดสิบแปดกี่ครั้งทั้งหมดหนึ่งอ่าตรงนี้สิบแปดตรงนี้สิบแปดตรงนู้นสิบแปดตรงนู้นสิบแปด สามหกสิบแปด สิบแปดหนึ่งสิบแปดสอง อ่าสิบแปดสิบแปดก็สามสิบหก นะฮะ ฝั่งนู้นก็สามหก อ่าสามหกบวกสามหกเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองตรงนี้สิบแปด เจ็ดสิบสองเป็น อ่าแปดสิบเก้าสิบ เก้าสิบตารางเมตรกับหลังนี้ครับทรงโมเดิร์นนะฮะ อันนี้คือคำนวณสดๆนะครับท่านผู้ชม นะ ก็ห้องนอนก็เนี่ยใหญ่เลยสามคูณหกฝั่งนู้นห้องนอนก็สามคูณหก นะตรงนี้ก็เป็นระเบียงสามคูณหก นะ นี่แล้วแอบส่องแต่ว่าคำว่าส่องเนี่ยผมอยากให้เห็นโครงสร้างว่าน้องน้ำผึ้งเนี่ยเขาใช้ดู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 จันทันก่อนดูจันทันก่อนก็เอาไม้ใหญ่มาใส่นะ อ่าก็ประมาณนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง มันใหญ่กว่านิ้วครึ่งสามนะ นิ้วครึ่งสี่ได้ไหม น่าจะได้เนาะ นิ้วครึ่งอ่ะนิ้วเกือบนิ้วเกินอ่ะโอเคนะเพราะเขาใส่ใหญ่ เอาใหญ่หน้าสามแล้วกันฮะ นิ้วครึ่งสามก็ใหญ่นะโอ้เขาไม่ได้ซอยเล็กๆใส่ให้นะ ดูโครงสร้างดิก็เนี่ยเนี่ยดูโครงสร้างนี่ดูไม้เนี่ยเขาใส่ใหญ่ๆให้ไหมนี่เนี่ยดูไม้เนี่ยเนี่ยโครงสร้างนะฮะเขาเรียกกระทงอะไรเนี่ยเนี่ยกระทงนะใหญ่นะท่านผู้ชม นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วอ่าหนึ่งนิ้ว สองครึ่งได้อ่ะ จริงๆไม้หน้าสามแหละเขาเหลา นะครับพื้นสวย นะใช้แผ่นใหญ่ปู นะแล้วธรรมชาติของน้องน้ำผึ้งเนี่ยก็จะใส่หน้าต่างเยอะเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่วงกบแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง หน้าต่างเยอะเลย ทรงยาวด้วยนะฮะแล้วก็ระบบไฟนะฮะก็เดินเห็นไหม ระบบไฟเนี่ยก็ใส่ร้อยท่อแอร์ให้เออท่อท่อท่อไฟให้ฮะ เอาเป็นว่าหนูไม่แทะแน่ไม่เหมือนกับสายไฟโล่งๆไงโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยฝีมือดีนะครับนี่คือบ้านของน้องน้ำผึ้งนะครับแต่นี้ก็อย่างที่ผมบอกครับ เก้าอ่าเมื่อกี้เจ็ดสิบสอง นะเจ็ดสิบสองแปดสิบ เก้าสิบตารางเมตรนะครับเกือบร้อยนะไม่ใช่น้อยนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าเขาแบ่งยังไงครับท่านผู้ชมเนี่ยห้องนอนซ้ายขวาอันนี้ไม่รู้ว่าตัดเป็นห้องน้ำบ้างไหมผมก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเนี่ยมันโล่งนะอันนี้ระเบียงอยู่แล้ว อันเนี้ยอาจจะเป็นห้องรับแขกหมดก็ได้นะครับ ถ้าห้องรับแขกหมดก็สามสิบหกตารางเมตรเฉพาะห้องรับแขกนะครับ ก็โอเคใช้ได้หลังนี้ครับ ราคาเนี่ยผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าก็ยังไม่เสร็จ นะครับเก้าสิบตารางเมตรก็น่าจะ ผมว่าล้านกว่าบาทอ่ะเออล้านกว่าบาทไม่รู้ว่าเป็นออเดอร์ป่ะผมก็ไม่รู้นะฮะ ก็หลวงกิจ Channel มาฝากครับเป็นการแอบส่องฝาก็แบบแป้นเกตนะครับซับซ้อนนะฮะ แล้วผมดูแล้วมันเป็นไม้สักนะท่านผู้ชมดู เนี่ย ไม้สักเห็นไหมลายไม้สัก สวยครับ นะข้างบนไม้สักข้างล่างเนี่ยผมไม่มั่นใจอ่ะไม้สักเหมือนกันหรือยังไงนะครับลายคล้ายๆไม้สัก เพราะว่า ทรงโมเดิร์นนะ สวยครับนี่ตีฝ้าเพดานแล้วไม้สักจริงๆด้วยท่านผู้ชมไม้สักสักทองอะ โอเคนะนี่ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวเราไปนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ก็ค้ำไว้เฉยๆ <laughs> วงกบวงกบใหญ่อ่ะก็ใส่แบบนี้บานวีโก้ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดู ความสูงนี่นี่คือเสาหลอก เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดในคลิปวิดีโอเห็นว่าทำไมเก่าจังไม่ใช่เสาหลอกเสาจริงยังไม่ใส่อาจจะยกสูงก็ได้เพราะมันเป็นคานคู่อะนะก็จะใส่สูงเท่าไหร่ก็ได้หรือเอาคานเสาปูนก็ได้นะฮะ เอาเสาปูนก็ได้ โอเคไหมสวยเนาะ นะเนื้อที่เก้าสิบตารางเมตร ของโครงการน้องน้ำผึ้งนะครับส่วนคนไหนเอ๊ะสนใจแบบนี้ก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาหรือโทรมา สอบถาม ก็ฝีมือดีฮะน้องน้ำผึ้งนี่ก็ทำเก่ง ทำเก่งทำสวย ใหญ่อลังการ ฝีมือดีและฐานล่างเนี่ยแน่นเป๊ะเลยฮะเนี่ยระบบไฟก็ทำดูระบบไฟเขา นะ ร้อยร้อยอย่างดีเลยครับนะเพื่อลูกค้านะครับเพื่อลูกค้าเขาเขาจะได้จะได้จะได้ฝีมือนะครับนี่เราเห็นโครงสร้างเลยแล้วก็แต่ พวกที่เอามาทำเสาเนี่ยดูไม้ไม้ใช้ได้เลยแน่น โครงสร้างแน่นนะวงกบ วงกบหน้าต่างมีบานประตูไปข้างหลังด้วยผมไม่ขึ้นข้างบนนะฮะแอบส่องนะฮะดูไม้สักก่อน ยังไม่ได้ลงเงานะลงสีลงเงาเมื่อไหร่จะสวยไม้สัก โอเคครับอย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ให้ให้กิตติด้วยนะครับลงกิจ Channel ครับอันนี้ก็แอบส่องอีกแล้วครับอ่าน้องน้ำผึ้งเขาอยากให้ส่องเพราะว่า อยากให้เห็นโครงสร้างเลยว่าเขาใช้ไม้ดี ฝีมือดีนะฮะแต่ทำช้าไปหน่อยผมส่องไปแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ส่องครั้งสอง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ